ค่ะ วันนี้ก็เป็นเมนูง่ายๆนะคะ ข้าวต้มไก่นะคะ เราก็ซื้อส่วนสะโพกมาเลาะแล้วก็เอากระดูกเข้ามาต้มทำเป็นน้ำซุปสักนิดหนึ่งนะคะ จากที่เราต้มน้ำซุปได้แล้วเราก็ ตักเอา กระดูกไก่ที่เราต้มไว้นะคะออก ตักออกให้หมดนะคะ มันเป็นกระดูก เวลาเราตักข้าวมันจะได้ไม่ติดมา ก็ไม่ต้องใช้ซี่โครงค่ะ ใช้ส่วนที่เราเลาะออกมาจากเนื้อไก่นะคะ เสร็จแล้วเราก็ จะใส่เครื่องค่ะ ที่เราตำรวมกันไว้ รากผักชีพริกไทย โขลกให้ละเอียดนะคะ เราก็ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ไก่ตรงสะโพกที่เราเลาะเอากระดูกไปต้มน้ำซุปเมื่อกี้หั่นเป็นชิ้นๆพอคำนะคะ เทใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ปิดฝาไว้สักครู่นะคะ รอให้เดือดเต็มที่ ตักฟองออกสักนิดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปรุงเครื่องกันก่อนเลยนะคะ ซอสภูเขานะคะ มากน้อยก็แล้วแต่ชอบค่ะ ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทรายสักนิดนึงนะคะ เกลือครึ่งช้อนค่ะ เราปรุงไปคร่าวๆก่อนนะคะ ขาดเหลืออะไรค่อยเติมทีหลังได้ จากได้ที่เราก็จะเอาข้าวที่เราหุงสุกแล้วนะคะ มาใส่ แล้วก็เคี่ยวไปให้ข้าวเขาบานเม็ดนะคะ เคี่ยวไปให้ข้าวเขา ออกบานเม็ด พอข้าวเริ่มจะได้ที่เราก็จะใส่หัวไชโป๊เลยค่ะ สักนิดนึง รอข้าวเม็ดบานอีกหน่อยนะคะ ข้าวเราหุงมาแล้วก็จะใช้เวลาไม่นานมาก แล้วเราก็จะใส่กระเทียมกับกระเทียมเจียวกับกากหมูที่เราทำเองนะคะ โรยหน้าเพิ่มความหอมสักนิดหนึ่งก่อนค่ะ ใส่ไปในข้าวต้ม เดี๋ยวเราจะมาเจียวกากหมูกับกระเทียมที่เราใส่ข้าวต้มไปตะกี้นะคะ หลังจากที่เรารอข้าวให้บานอีกสักนิดนึง ก็เอามันหมูให้เขาหั่นมาให้แบบนี้นะคะ เขาจะมีเครื่องหั่นอ่า ไปสักพักหนึ่งก็จะออกน้ำมันออกมาแล้วก็มีแบบเป็นกากหมูแบบนี้นะคะ เราก็เอาให้เหลืองพอดีไม่ต้องให้ไหม้นะคะ มันจะขม เหลืองได้ที่เราก็กรองเอาน้ำมันออก แล้วเราก็จะมาเจียวกระเทียมนะคะเอาน้ำมันที่เราเจียวแคบ เอ่อ เจียวกากหมูเมื่อกี้นะคะ มาเจียวกระเทียม ก็เป็นกระเทียมไทยนะคะ สับละเอียดหน่อย สับพร้อมเปลือกเลย มันจะได้หอมอ่า เจียวเหลืองได้ที่ เดี๋ยวเราก็จะเอากากหมูลงไปผสมกันนะคะ กากหมูที่เราเมื่อกี้เรากรองเอาน้ำมันออก เอาใส่ไปเลยค่ะ แต่บางที่เขาก็ เขาก็จะซื้อแบบสำเร็จรูปหรือไม่ก็เจียวเองแต่ว่าไม่มีกากหมูนะคะ อ่าเราก็เสร็จแล้วนะคะ จากที่เรามาใส่ให้ดูเมื่อกี้เราก็ทำมาแบบเมื่อกี้นะคะ เสร็จแล้ว อ่าข้าวสุกแล้วค่ะ สุกแล้วเราก็จะมาตักเลยนะคะ เพราะเราปรุงเรียบร้อยแล้ว ข้าวก็บานพอดีนะคะ อย่าให้เละนะคะ แค่ว่าเม็ดมันบานสุกนุ่มนะคะ แต่ใครชอบเละก็ได้นะคะ แต่นี้เราเอาแค่พอเม็ดมันบานๆ ไม่ถึงกับเป็นข้าวสวยเป็นเม็ดๆนะคะ ต้องให้บานนิดนึงก็เป็นข้าวต้มซดน้ำร้อนๆนะคะ เครื่องปรุงก็ไม่ได้เยอะตามที่บอกไปค่ะ เราก็จะมาเพิ่มกระเทียมเจียวกับกากหมูที่เราเจียวไว้ตะกี้นะคะ ใครชอบมากก็สามารถใส่เยอะๆได้ อันนี้ก็เป็นต้นหอมกับขึ้นช่ายนะคะ ใส่ขึ้นช่ายด้วยมันจะหอม แล้วก็ที่ขาดมาได้ก็พริกไทย ก็จะมีน้ำส้มแล้วก็พริกป่นนะคะ ถ้าใครชอบก็สามารถเติมได้ เพิ่มรสชาติได้นะคะ ก็เสร็จแล้วค่ะ ข้าวต้มไก่ง่ายๆ ก็เป็นเมนูอีกเมนูที่อยากจะแนะนำนะคะ ถ้าใครสนใจก็ทำได้ค่ะ ก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ ถ้าเข้ามาดู ขอบคุณมากค่ะ